วัดถ้ำพุหว้า พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกัน สวยครับ เข้ามาแล้วครับ โบสถ์เป็นวัตถุมงคลนะ
ใช่ครับ
นี่ครับ วัตถุมงคล ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยบาท
ร้อยสองร้อยครับ
ดูครับไปดูกันดีกว่า นี่ครับ ศิลปะสวยงามมากเลยครับ เหมือนเราเข้ามาในถ้ำเลย
แล้วนี้เนี่ยใครจะทำบุญนะสร้างห้องน้ำห้องส้วมให้กับทางวัดสร้างห้องน้ำสุขาสี่สิบห้องใหญ่
ถ้ำครับ
กลางปีหน้า พระสององค์พระเจ้า
ทางลงถ้ำครับ ถ้ำครับ
พยาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทางลงถ้ำ
เราที่ตาทาทานเป็นสา
แล้วก็มีพระพุทธ พระพุทธรูปอยู่นี่ แล้วก็ไปจุดถวายสังฆทานครับอยู่นู่น
ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอนุสุขังพลังขอให้มีความสุขความเจริญนะเป็นรักษาพระคุ้มครองเดินทางปลอดภัยโชค
ทางเข้าชมครับ ถ้ำพญานาคาและสะดือโบสถ์ โอ้มีสะดือโบสถ์ด้วยนะครับ หลวงปู่โตอยู่นี่ นี่ครับ ถ้ำพญานาคและสะดือโบสถ์ ต้องเข้าไปในนี้ เข้าไปลึกไหมลูก ดูดิครับ เล็กมากเลย อ้าว มีน้ำแฉะด้วย นี่ฮะ อย่างนี้ครับ สะดือโบสถ์ บรรยากาศในถ้ำ ศิลปะขอมโบราณครับ พระพุทธไสยาสน์ องค์ใหญ่ครับ บรรยากาศที่นี่สวยงามมาก ตรงนี้จัดเป็นสวน เป็นสวนเลย